สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Football Update กันอีกครั้งในช่วงเช้าอย่างนี้ครับกับผม ไอ Assist นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลให้กับแฟนๆได้ติดตามกันครับก่อนอื่นเราก็ฝากแฟนๆติดตามทุกช่องทางของช้างศึกด้วยนะครับล่าสุดเราก็มีทั้ง TikTok แล้วก็ Blockdit ด้วยครับแฟนๆก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็จะได้อัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันเลยครับไปกันที่ข่าวแรกเลยครับกับข่าวของเพื่อนบ้านอย่างทีมชาติอินโดนีเซียครับที่มีข่าวว่าทางชินแทยองครับกุนซือที่เพิ่งจะเข้ามารับงานได้ไม่นานครับส่อแววว่าจะไปได้ไม่สวยแล้วครับสำหรับทีมชาติอินโดนีเซียตอนนี้ซึ่งทางชินแทยองครับเป็นกุนซือชาวเกาหลีใต้เคยคุมทีมชาติเกาหลีใต้ลุยศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบแปด แล้วก็เอาชนะเยอรมันมาแล้วด้วยตอนนี้นะครับทางสื่อของเกาหลีใต้ได้ออกมาเผยบทสัมภาษณ์ของชินแทยองว่าไม่พอใจกับการทำงานที่ไม่เป็นมืออาชีพของสมาคมฟุตบอลของอินโดนีเซียครับตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อไปครับว่าจะเป็นยังไงซึ่งรายละเอียดต่างๆเนี่ยอาจจะมีเรื่องของที่ไม่ตรงตามที่คุยไว้ตั้งแต่แรกกับทางสมาคมครับจากเดิมจะมีการคุมทีมชาติชุดใหญ่รวมถึงทีมชุด ยู ยี่สิบสาม แต่ว่าไปไปมาๆเนี่ยทางชินแทยองต้องรับผิดชอบในชุด ยู สิบเก้า ด้วยครับตรงนี้เนี่ยต้องรอติดตามเลยครับว่าอินโดนีเซียเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก่อนที่จะพบกับทีมชาติไทยในวันที่ แปด ตุลาคมนี้นะครับข่าวต่อไปครับกับข่าวที่ต้องถือว่าเป็นข่าวที่น่ายินดีเลยครับสำหรับวงการฟุตบอลไทยครับเมื่อเบนจามินเจมส์เดวิสครับได้สัญญาใหม่กับทางฟูแล่มทีมในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพของประเทศอังกฤษแล้วนะครับโดยสัญญาเนี่ยจะต่อออกไปจากเดิมอีกสองปีครับจะไปสิ้นสุดอีกทีในปี สองพันยี่สิบสอง ตรงนี้ก็แฟนๆน่าจะได้ลุ้นกันแล้วครับว่าเบนจามินเดวิสเนี่ยจะมีโอกาสขึ้นทีมชุดใหญ่ของฟูแล่มหรือไม่โดยสถิติของเบนจามินเจมส์เดวิสกับฟูแล่มชุด ยู ยี่สิบสาม ครับก็ลงสนามไปทั้งสิ้น สิบสอง นัดครับตัวจริง เก้า นัดตัวสำรอง สาม นัดทำไปได้ หนึ่ง ประตูกับอีก สอง แอสซิสต์ครับก็เป็นสถิติที่น่าสนใจเลยครับว่าจะสามารถขึ้นชุดใหญ่ในอีก สอง ปีข้างหน้าได้หรือไม่ซึ่งตรงนี้เนี่ยเจ้าตัวเคยออกมาบอกด้วยนะครับว่าอยากจะขึ้นชุดใหญ่กับฟูแล่มในอีก สอง ปีข้างหน้าครับข่าวต่อไปครับกับข่าวการซื้อตัวของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับที่ยังซื้อตัวไม่หยุดเลยนะฮะล่าสุดเนี่ยไปมีข่าวกับ สาม นักเตะของการท่าเรือ เอฟ ซี ครับหลังจากก่อนหน้านี้ได้มีการเพิ่มตัวผู้เล่นเข้ามาอีก ห้า คนแล้วตอนนี้จะมีอีก สาม คนจากการท่าเรือ เอฟ ซี ครับนำโดยเจนลบสำเภาดีครับอธิบดีเอติรัตน์แล้วก็พินโยอินพินิตครับซึ่งล่าสุดครับเมื่อเย็นเมื่อวานนี้ครับทางด้านของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดได้เปิดตัวเจนรบสำเภาดีกองหน้าจากการท่าเรือ เอฟ ซี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางด้านของเจนรบนะครับก็จะใส่เสื้อหมายเลข สิบเก้า ครับลงล่าตาข่ายให้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ครับแฟนๆก็ติดตามกันให้ดีเลยครับว่า บี จี จะหยุดที่ใครครับตอนนี้ถ้าเกิดว่าได้มีอีก สาม คนเนี่ยจะรวมกับของเก่าเป็น แปด คนเลยทีเดียวครับไปกันที่ข่าวของการท่าเรือ เอฟ ซี บ้างครับหลังจากที่ข่าวเมื่อสักครู่เนี่ยจะเสียตัวผู้เล่นถึง สาม คนครับแต่ว่าผู้เล่นใหม่ สอง รายอย่างทิตาวีแล้วก็ทิตาธรอักษรศรีครับที่เป็นผู้เล่นใหม่จากโปลิสเทโร เอฟ ซี เนี่ยได้เดินทางมาซ้อมกับทีมแล้วนะครับโดยทางมาดามแป้งนะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้เล่นใหม่ สอง รายนี้นะครับว่า ติดตามฟอร์มมาอย่างยาวนานครับแล้วก็เห็นว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่สำคัญครับมีอนาคตอีกไกลเลยครับบนเส้นทางลูกหนังกับทั้งในระดับสโมสรแล้วก็ในระดับทีมชาติตรงนี้แฟนๆก็ต้องติดตามกันให้ดีเลยครับว่าทิตาธรและทิตวีเนี่ยจะเบียดตำแหน่งตัวจริงในการท่าเรือ เอฟ ซี ได้หรือไม่เพราะว่าผู้เล่นในตำแหน่งกองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับโดยสำหรับโปรแกรมของการท่าเรือ เอฟ ซี ในนัดที่ห้านะครับก็จะพบกับโปลิสเทโร เอฟ ซี ด้วยครับก็เป็นทีมเก่าของทิตาธรและก็ทิตาวีตรงนี้น่าสนใจเลยครับกับเกมไทยลีก สองพันยี่สิบ ในนัดที่ห้าที่จะกลับมาแข่งขันใหม่ครับข่าวสุดท้ายครับกับการแข่งขันฟุตบอลเจลีก สองพันยี่สิบ ครับที่จะกลับมาแข่งขันใหม่ในช่วงวันที่สี่กรกฎาคมครับล่าสุดเนี่ยมีประกาศออกมาว่าจะให้แฟนบอลเข้าชมในสนามได้แล้วนะครับแต่ว่าในวันที่สี่กรกฎาคมครับซึ่งเป็นวันแรกที่กลับมาแข่งขันกันใหม่เนี่ยจะยังเป็นการแข่งขันแบบปิดอยู่แต่ว่าในวันที่สิบกรกฎาคมครับจะให้แฟนบอลเข้าสนามได้แล้วโดยจำกัดที่จำนวน ห้าพัน คนครับแล้วก็มีการเว้นที่นั่งเนี่ยห่างกันประมาณหนึ่งเมตรและหลังจากนั้นครับในช่วงเดือนสิงหาคมครับก็จะมีการเพิ่มจำนวนของแฟนบอลให้มากขึ้นครับก็จะไปสูงสุดที่จำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุสนามครับตรงนี้ก็แฟนๆของฟุตบอลเจลีกก็น่าจะได้สัมผัสอรรถรสที่มากขึ้นครับมากกว่าการแข่งขันแบบปิดแน่นอนครับและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตให้กับแฟนๆได้ติดตามกันในช่วงเช้าอย่างนี้แหละครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมกลับมาติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลได้อีกครั้งกับรายการ Football Update นะครับก็วันนี้ผม ไอ Assist ก็ขอตัวลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ